ครับวันนี้ก็กลับมาพบกัน กับชาวราศีตุลทุกท่าน ที่ท่านได้รับฟังช่องของเราในวันนี้อีกครั้ง ในวันนี้ ท่านฟังกันแล้วก็อย่าลืม ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อแผ่ความรู้ไปสู่ คนที่ ได้อยู่ในราศีตุลร่วมกับเราจะได้รับรู้ ก่อนที่จะมีเหตุเกิดขึ้น มีทั้งดีและมีทั้งร้าย ก็ย่อมเกิดขึ้นได้ เรามาดูในเรื่องที่ดีๆที่เฮงที่ปังๆกับชาวราศีตุลกันในช่วงนี้ ก็เป็นช่วงของเดือนมกราคมนี้ ท่านจะเป็นคนที่โชคดี ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็จะเป็นผลดีทั้งนั้น ไม่ว่าท่านจะ จับของขวัญ ท่านก็จะได้ของขวัญที่ดีๆบางท่านนั้น ก็ได้ของขวัญจากแฟนหรือเพื่อนฝูง ก็นำมาให้ก็มีบางท่านก็ อยากจะได้ของขวัญ ที่ต้องใช้ ถ้าหากว่าบางท่านนั้นมีสตุ้งสตัง บางท่านนั้นก็อยากได้รถ บางท่านนั้นก็อยากได้บ้านสักหลัง ท่านก็จะได้ในช่วงนี้ก็ถือว่า เป็นโชคเป็นลาภที่ดี ชาวราศีตุลนั้นในด้านของการงานนั้น ก็ถือว่า ดีเพราะดาวพระฤหัสนั้นยังโคจรอยู่ในตำแหน่งราชาโชค ดาวพระฤหัสนั้นยังอยู่ในตำแหน่งที่เข้มแข็ง จะโคจรเป็นจุดเด่น ทำให้การงานของชาวราศีตุลนั้น จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความสนับสนุน ท่านอยู่ในช่วงนี้ ท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จ ถ้าท่านทำงาน ผิดพลาด ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ บางครั้งท่านก็อาจจะได้รับงานใหม่ๆ ซึ่งงานใหม่นั้น ก็จะดีกว่างานเก่าที่ท่านเคยทำมานั้น งานใหม่นี้ จะเป็นงานที่ ทำให้ท่านนั้น จะทำเป็นงาน ที่ท้าทาย งานบางอย่างนั้นอาจจะทำให้ท่านนั้นมีชื่อมีเสียงหรือ เรื่องลือกันไปไกลก็ถือว่า ภายในช่วงของเดือนมกราคมนี้ ก็เป็นเดือนที่ชาวราศีตุลนั้น พบกับสิ่งที่ดีๆมากมาย ต่อไปเราก็มาดูในด้านของการเงินกันบ้าง ช่วงนี้ก็ถือว่าดีมาก ก็เพราะว่า ดาวพระฤหัสนั้นจะเดินอยู่ในตำแหน่งการเงินของตัวของเราในช่วงนี้ ก็จะทำให้ชาวราศีตุลนั้น เปรียบเสมือนตัวเราอยู่ในขุมทรัพย์ ก็หมายความว่าตัวของเรานั้นจะทำอะไรหรือจะหยิบจับอะไร ก็จะเป็นผลสำเร็จทั้งนั้น จะเป็นเงินจะเป็นทองขึ้นมาทันที ดาวการเงินของท่านนั้น ก็คือดาวอังคารอีกดวงหนึ่ง ซึ่งยังโคจรอยู่ ในเรือน ของดาวพระฤหัส จึงทำให้ดาว หรือว่าดวงการเงินของท่านนั้น อยู่ในเกณฑ์ที่ดี จึงมีรายรับมากขึ้นในช่วงนี้ ในช่วงของเดือนมกราคมนี้ ถ้าท่านใด มีอาชีพค้าขาย ก็จะขายดิบขายดีในช่วงนี้ ถ้าท่านทำงานรับราชการ ท่านก็จะได้โบนัสที่ดีงาม บางท่านก็จะมีเงินเดือนขึ้นอีกต่างหาก หรือเงิน จะมี ไม่ขาดมือคุณจะมีใช้มีสอย อยู่ตลอดเวลา สำหรับในด้านความรักนั้นถ้าท่านมีคู่อยู่แล้ว ปีใหม่ ก็ขอให้ท่านชวนกันไปทำบุญทำทาน กันบ้างหรือจะนำครอบครัวไปเที่ยวน้ำตกหรือไปเที่ยวทะเล เพื่อเปิดหูเปิดตากันบ้าง ก็จะเป็นการเติมความรักให้มั่นคง และยั่งยืนถาวร ต่อไป สำหรับท่านที่ยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้ คุณก็จะมีเสน่ห์มาก จะมี ชายและจะมีหญิง เข้ามาหาคุณ จะมาตีสนิท จะมาเป็นเพื่อนกันก่อนหรือว่ามาเป็นเพื่อนคุยกัน กับคุณอยู่มากมายในช่วงนี้ ก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าจะเปิดใจหรือไม่ สำหรับในด้านเคราะห์ในช่วงนี้ ก็ไม่น่าเป็นห่วงก็เพราะว่า ทุกอย่างนั้นก็ผ่านพ้นมา ได้ด้วยดีแล้ว บางท่านก็ เป็น ของเล็กน้อย เกี่ยวกับการที่ ประจนภัยมานั้น ก็ผ่านมาได้ดี เกี่ยวกับชีวิตประจำวันนั้น ต่อจากนี้ไป ท่านก็ จงระวังการเจ็บป่วยหรือว่าโรคเก่าๆอาจจะมีมาบ้าง ไม่ว่าในด้านความดันไขมัน ก็จะคงอยู่ที่ จะดีขึ้นกว่าเดิม สรุปโดยรวมก็ถือว่าชาวราศีตุลนั้น ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี จะมีโชคมีลาภ ตลอดปี 2567 นี้ ครับผม